只此今生就这样已足够。
ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ละเสียงของเป่ยเหลียงล้วนไม่ตกลง หลิวเหยียนปิงเอนพิงเสาระเบียง ถอนหายใจขุ่นมัวออกอย่างหนักหน่วง สะกดกลั้นโทสะอยู่นาน ตอนนี้เตรียมลงมือแล้ว หลิวเหยียนปิงไม่ใช่อาจารย์หวัง เขาเป็นชนชั้นมีพลังฝีมือ แต่ไรมาก็ใช้กำปั้นแก้ไขปัญหา ไม่ต่อปากต่อคำกับผู้ใด หานเหล่าซานศิษย์ร่วมสำนักและตอนนี้เป็นแม่ทัพหลิงโจวจะถูกเขาอัดเป็นคนแรกในคืนนี้ แต่หลิวเหยียนปิงก็ต้องชะงักกึก เพราะร่างในชุดขาวที่เดินอย่างเชื่องช้าเข้ามาจากที่ไกล ในสายตาของหลิวเหยียนปิง คนผู้นี้คงเป็นเพียงหนึ่งเดียวที่งดงามเพลิดเพลินสะท้านใจคนมากกว่าเฉินอี และขณะเดียวกันก็หล่อเหลาซะยิ่งกว่าสีเฟิงเหนียน คนผู้นี้รู้จักซื่อจือเตี้ยนเซี่ยขณะท่องยุทธภพ เคยพลิกอ่านตำราในศาลาสดับคลื่น ต่อมาให้ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยยืมดาบออกท่องยุทธภพคนผู้นี้คือหนันกงผูเยี่ย ฉายาใบหน้าจิ้งจอกขาว หนันกงผูเยี่ยเดินเฉียดไหลผ่านจิ้นเป่าซือ มายืนตรงหน้าประตูด้านหลังของอาจารย์หวัง เอ่ยด้วยสีหน้าเยียบเย็น สีเฟิงเหนียน ยังเป็นบุรุษอยู่หรือไม่ หากเป็นบุรุษก็ไปกวางหลิงเต้า ข้าไปเป็นเพื่อนเจ้า สีเฟิงเหนียนไม่ได้ลุกขึ้น เอ่ยถามเสียงเบาว่า ข้าไม่นำทหารไปแม้แต่คนเดียว รีบไปรีบกลับว่าอย่างไร ฉูลู่ซันที่แซงหูหนวกเป็นใบ้มาโดยตลอด หาได้ยากที่จะลุกขึ้นยืนส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า ฉูลู่ซันเป็นคนแรกที่ไม่ตกลง เยียนเหวินหลวนก็ลุกขึ้นด้วย ข้าเยียนเหวินหลวนไม่ตกลง สีเป่ยจือและเฉินเลี่ยงซีแทบจะลุกขึ้นพร้อมกัน เอ่ยเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ตกลง แทบทุกคนลุกขึ้น กล่าวว่าไม่ตกลง สีเฟิงเหนียนลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆมองไปทางใบหน้าจิ้งจอกขาว ยิ้มอย่างฝืนๆ ใบหน้าจิ้งจอกขาวไม่เอ่ยสักคำ เพียงแค่ปลดปักเหมันตรงวางเอวโยนให้สีเฟิงเหนียน เอ่ยเสียงเรียบว่า ไปกับข้าก็พอ หลิวเหยียนปิงยืนข้างใบหน้าจิ้งจอกขาว สองมือกอดอก พยักหน้าให้ฟานอ๋องนม สีเฟิงเหนียนรับดาบปักเหมันที่ไม่แปลกหน้า จากนั้นตรงหน้าก็มืดวูบ ที่แท้เป็นสีหลงเซี่ยงมาขวางทางไว้ ชกหมัดใส่ฝ่ามือแล้วเอ่ยเสียงเย็นเฉียบว่า ผู้ใดขวางพี่ชายข้า ผู้นั้นตาย สีเฟิงเหนียนตบไหล่น้องชายเบาๆ สีหลงเซี่ยงหันหน้ามา สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสียงอ่อนโยน กลับไปนั่งที่ไป สีหลงเซี่ยงส่ายหน้า สีเฟิงเหนียนเอ่ยเสียงเรียบเฉย กลับไปนั่งที่ไป สีหลงเซี่ยงตะโกนว่า ไม่ ใบหน้าจิ้งจอกขาวรีสองตาเรียวยาว นิ้วหัวแม่มือกดบนด้ามดาบจะดันดาบออกจากฝัก สีเฟื่องเหนียนกลับไปนั่ง วางปักเหมันพาดบนตัก ก้มลงใช้ที่คีบเขี่ยถ่านอีกครั้ง จากนั้นก็ขยับปากเล็กน้อย เสียงหัวเราะลงลูกคอเป็นระยะท่ามกลางโถงประชุมที่สงัดเงียบ ออกจะบาดหูเป็นพิเศษ ใบหน้าจิ้งจอกขาวเอ่ยอย่างโมโห สีเฟิ่งเหนียน หลิวเหยียนปิงมองหาเหลาซาน หากเจ้าไม่นั่งลง อย่างนั้นก็รับทวนของข้า ชิงเหมิงปีหน้า อย่างมากข้าก็เส้นสุราให้เจ้า ไม่ทราบเพราะเหตุใด หลิวเหยียนปิงเห็นหานเหลาซานขยิบตาให้ พร้อมรอยยิ้มไม่ชอบมาพากล บนที่นั่งประธาน มองไม่เห็นสีหน้าของสีเฟิ่งเหนียน ได้ยินเสียงพึมพำว่าข้าไปไปแล้วก็กลับ จากนั้นแฉลบวาบหายไป ไม่ถึงชั่วก้านธูปฟานอ๋องหนุ่มก็กลับมานั่งที่เดิม ช่วงที่หายตัวไป สีเฟิ่งเหนียนไปยังเรือนซึ่งไม่มีเจ้าของ ปีนี้เป็นปีแรก ที่นอกเรือนสมซ้อแปะตัวอักษรชนอวยพรปีใหม่ เขาไม่ได้แปะด้วยตนเอง แต่ให้หวังเซิงและอีตี้หลงลอบมาที่นี่ เดิมที เขาหวังว่าหลังจากรับนางกลับมาเขาชิงเหลียงแล้ว อยากเห็นว่านางจะประหลาดใจแกมยินดีหรือไม่ ดูท่าต้องเสียความน่าเชื่อถือกับผู้อื่นแล้ว สีเฟิ่งเหนียนนวดแกม เงยหน้าขึ้น จงหยวนอยู่โต้รุ่งรับวันปีใหม่กันทุกหนแห่ง ภายในเมืองหลวงของต้าฉู่ก็อึกกระทึกไปด้วยเสียงประทัดอำลาสิ้นปี ท่ามกลางบรรยากาศเฉลิมฉลอง เจียงซื่อสตรีในชุดคลุมมังกร นั่งตามลำพังในห้องทรงอักษร ข้างขามีเตาขนาดใหญ่ที่มีถ่านใส่อย่างเพียงพอ เผาไหม้ตั้งแต่ยามสนธยาจนถึงตอนนี้ ระดับไฟเหมาะสมพอดี อบอุ่นแต่ไม่ร้อนลวก ฮ่องเต้หญิงต้าฉูนางนี้ไม่รู้สึกง่วง นางนั่งขดตัวเท้าคางบนม้านั่งเหล็ก ที่ข้อมือมีน้ำเต้าเล็กผูกติดอยู่ ด้านในมีเสียงจิ้งหรีดร้องจีจีด จ้องมองห้องใหญ่ที่ไม่ดูมืดสลัวเพราะจุดเทียนแดงไว้ แม้ว่ามีนางในยืนอยู่นอกห้อง แต่เจียงซื่อก็ยังคงหวาดกลัว นางขี้ขลาดมาตั้งแต่เล็ก ในชีวิตนี้เคยสร้างวีรกรรมเพียงสองเรื่อง เรื่องหนึ่ง คือใช้มีดสั้นยันเทวาแทงคนผู้หนึ่ง เรื่องที่สอง คงจะเป็นการฝึกกระบี่แล้ว ส่วนเรื่องกลายเป็นฮ่องเต้หญิงองค์แรกในประวัติศาสตร์ของจงหยวน นางกลับไม่รู้สึกอันใด คำว่าบ้าน นางเราคิดไปคิดมา ก็ต้องกลัดกลุ้มมาพบว่า ห้องในเรือนสมซอ ซึ่งมาถึงหน้าหนาวก็หนาวจนฟันกระทบกัน คล้ายบ้านมากที่สุดสำหรับนาง ตอนนั้น ทุกครั้งที่ถึงวันสิ้นปี สีเฟิ่งเหนียนเด็กหนุ่มที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน จะเดินตามหลังสีเซียวชายชราที่นางหวาดกลัวที่สุดสายอาจอาจไปแปลกลอนอวยพรปีใหม่ มีหนหนึ่ง สีเฟิ่งเหนียนมาถึงเรือนของนาง ยิ้มตาหยีถามว่าจะแปลกลอนคู่ที่หน้าประตูหรือไม่ ปากนางย่อมบอกว่าไม่อยาก แต่นางรู้แน่แก่ใจว่าอยาก เสียงประทัดเต็มเมืองยิ่งดังขึ้นทุกที เจียงซื่อมายืนตรงหน้าต่าง รู้ดีว่าจะถึงเวลาเปลี่ยนผ่านระหว่างเก่าและใหม่แล้ว เสียงเอียดอาร์ตดังแว่วที่ด้านหลัง มีคนผลักประตูเข้ามา เจียงซื่อยิ้มพลางหันไปมอง เป็นท่านอาหมักหลอม เห็นผู้อาวุโสที่มีเมตตาผู้นี้ นางรู้สึกสบายใจขึ้นหลายส่วน เฉาฉางชิงปิดประตูเบาๆ นางไหนที่ยืนนอกประตูทำเป็นมองไม่เห็น สถานะของเฉาฉางชิงในใจของเหล่าประชาต้าฉู่ แท้จริงแล้ว ฮ่องเต้หญิงในตอนนี้ก็ยังไม่อาจเทียบ เฉาฉางชิงมายอบตัวลงข้างเตา ยื่นมือมาอังรับความอุ่น ตามหลักแล้ว ด้วยตบะของเทพเซียนปัตตภีอย่างอริยปราชญ์ผู้นี้ ความหนาวไม่อาจรุกรานแล้ว เจียงซื่อยิ้มเจิดจ้า เฉาฉางชิงลังเลไปครู่หนึ่ง สุดท้ายก็กล่าวว่า จะปีใหม่แล้ว เดิมทีสมควรมาเพื่อแจ้งข่าวดี แต่มีเรื่องหนึ่ง คิดว่าสมควรบอกฝ่าบาทให้กระจ่างไว้ก่อน ก่อนหน้านี้ไม่นาน ได้ข่าวมาว่าแม่ทัพใหญ่ในเปยเหลียงหลายคนจะรวมตัวกันในโถงประชุม นางถามอย่างมึนงง หา พวกเขาไปอวยพรปีใหม่เร็วขนาดนี้เชียว เฉาฉางชิงร่ำไห้ไม่ได้หัวร่อไม่ออก เอ่ยอย่างเศร้าสร้อย จากที่ข้าคาดการไว้ล่วงหน้า เขาจะเคลื่อนพลมากวางหลิงเต้า เปยหมังย่อมขวางไว้ไม่ได้ เพราะเปยหมังไม่เหมาะจะยกพลลงใต้อย่างฉุกละหุก ส่วนหลีหยางนั้นยิ่งขัดขวางไม่ไหว เพราะสองคนที่ออกไปรับตำแหน่งขุนพลบัญชาการกับจอมพลประจำเขตของชิงอันเต้านั้น ไม่ชอบด้วยหลักกฎเกณฑ์ก่อน ดังนั้นคนที่ขวางได้ก็เหลือแค่ภายในของเปยเหลียง เดิมที คิดว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งอย่างฉูลู่ซัน หยวนจัวจง เฉินเลี่ยงสี และสีเปยจือช่วยพูดให้เขา ไม่ถึงกับระดมพลกันมากดดันแบบนี้ ดูท่าข้าประเมินความร่วมแรงร่วมใจ และจิตใจคิดเอาชนะของฝ่ายบุญบูของเปยเหลียงต่ำไป หากเป็นก่อนปีกลาย สีเฟื่องเหนียนต้องยืนกรานจะเคลื่อนพล เรียงน้อยก็ลงใต้ตามลำพัง แต่ว่าตอนนี้ เจียงซื่อก้มหน้า รับคำอืมคลาหนึ่ง เอ่ยเสียงเบาว่า ไม่เป็นไร ข้าไม่คิดว่าเขาจะมา เฉาฉางชิงนิ่งเงียบไปเนิ่นนาน เอ่ยเสียงแหบแห้ง ฝ่าบาท มีจุดหนึ่งต้องจำไว้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมา แต่มาไม่ได้ เรื่องนี้โทษสีเฟิ่งเหนียนไม่ได้จริงๆ เจียงซื่อจ้องเตาไฟอย่างเหม่อลอย ไม่ได้เอ่ยเสียงใดๆ เฉาฉางชิงยิ้มขมขื่น เดิมทีข้าคิดว่าเปยเหลียงเคลื่อนพลมากวางหลิงเต้าเมื่อใด ข้าก็จะขึ้นเหนือเมื่อนั้น ตอนนี้ได้แต่วางแผนอื่นแล้ว เจียงซื่อที่กำลังเมอลอยไม่ได้สังเกตว่า ท่านอาหมักล้อมเอ่ยคำว่าข้า และไม่ได้เอ่ยว่าจะนำทัพขึ้นเหนือ เฉาฉางชิงใช้ที่คีบถ่านเกลี่ยถ่านในเตา พลางเอ่ยเสียงเบาว่า เป็นข้าผิดไปแล้ว ตอนนั้นไม่ควรใช้เรื่องใหญ่แห่งแผ่นดินบีบให้ฝ่าบาทกลับมาที่นี่ เจียงซื่อส่ายหน้า เฉาฉางชิงเผยสีหน้าโมโห สีเฟิงเหนียนไม่เคยทำให้เป่ยเหลียงต้องเจ็บปวดผิดหวัง พวกเจ้าเป่ยเหลียงใหญ่ถึงต้องทำถึงขนาดนี้ ต่างอันใดกับข้าเฉาฉางชิงเล่า เจียงซื่อเงยหน้าขึ้น ท่าทางเหมือนปลดภาระหนักอึง ยิ้มพลางปลดน้ำเต้าเล็กลงแล้วยื่นส่งให้เฉาฉางชิง ท่านอาหมักล้อม ท่านฟังสิ อริยะสองจรผมขาวไม่ได้ยื่นมือไปรับ แต่กำสองมือแน่น หลับตาลงอย่างระทมทุกข์ นอกหน้าต่าง ปีใหม่เพิ่งมาถึง หิมะตกหนักอีกครั้งทั้งเหนือใต้แห่งสายน้ำ หิมะมงคลเป็นนิมิตแห่งปีอันอุดมสมบูรณ์ หิมะร่วงโปรยปลายจากชั้นฟ้า สู่โลกาจนสิ้นไร้ลำนำ ภาพเหตุการณ์ต่อมา ทำให้จิ้นเป่าซื่อยากลืมเลือนไปชั่วชีวิต อาจารย์หวังยิ่งตกตะลึงพลึงเพลิด เห็นเพียงฉูลู่ซันย่างออกมาหนึ่งก้าว หมุนตัวหันไปทางที่นั่งประธาน ประกบมือคำนับแล้วเอ่ยเสียงกังวาน เป่ยเหลียงอ๋องเพียงลำพัง นำกำลังที่จัดสรรออกมาหมื่นนายก็ดี หรือทวนเดี่ยวม้าเดียวเร่งรุดไปกวางหลิงเต้าก็ช่าง ข้าฉูลู่ซันไม่ตกลง หยวนจัวจงก็ก้าวออกมา ทำท่าเหมือนฉูลู่ซัน ข้างกายท่านอ๋องไม่มีข้าหยวนจัวจง ข้าแน่นอนย่อมไม่ตกลง เยียนวนหลวนแค่นเสียงเฮอ สาวเท้ายาวออกมา เอ่ยเสียงเย็นชาว่า ไม่มีทัพอาชามังกรต้าเสียเคลื่อนพลเข้าจงหยวน จะสำแดงความน่ายำเกรงของทัพเป่ยเหลียงได้อย่างไร ข้าเยียนหวนหลวนไหนเลยพยักหน้าตกลงได้เล่า สีเป่ยจือเอ่ยยังเกียจคร้าน เป่ยเหลียงอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ มีทัพอาชาเหล็กสามสิบหมื่นอยู่ในมือ แต่เพื่อไปจงหยวน ถึงกับระดมพลแหลมคมผายลมสุนัขจากที่ต่างๆได้แค่เท่านี้ เรื่องขายขี้หน้าแบบนี้ สีเป่ยจือจะไปตกลงได้หรือ ซ่งต้งหมิงก้าวออกมาประกบมือคำนับและหัวร่อรา โลกล่าต่างซุบซิบว่า ข้าซ่งต้งหมิงไม่สมเป็นรองขุนพลบัญชาการเป่ยเหลียงเต้า เท่านั้นก็ช่างเถอะ ยังจะให้ทัพอาชาเหล็กที่เป็นเอกในใต้ล่าถูกคนดูถูกอีกหรือ ขนาดข้าซ่งต้งหมิงเป็นคนนางบุญก็ยังไม่ตกลง หลี่ฮั่นหลินกระแอมก่อนเอ่ยว่า พี่เฟิง ท่านจะแต่งพี่สะใภ้ทั้งที สินสอดน้อยไปจะได้หรือ ข้าในฐานะพี่น้อง ไม่ตกลง หลังจากทุกคนกล่าวว่าไม่ตกลง ไปอี้กล่าวปิดท้ายด้วยรอยยิ้ม จงหยวนไม่อาจยอมรับสตรีที่เติบใหญ่ในสกุลสี อาชาเหล็กเปยเหลียงย่อมไม่ตกลง ข้าเชื่อว่าหลิวจี้หนูและวังหลิงเป่าก็ไม่มีทางตกลง ไปอี้ชี้ไปที่เก้าอี้ว่างข้างสีเฟิงเหนียน ต่อให้สีเฟิงเหนียนตกลง แต่แม่ทัพใหญ่ย่อมเป็นคนแรกที่ไม่ตกลง สีเฟิงเหนียนงนงง ทุกคนหัวร่อคลืน ต่างร่วมมือกันเล่นละครถึงตอนนี้ ช่างอดกลั้นยังยากลำบากโดยแท้ สีเป่ยจือยิ้มหน้าบาน สบตาฉูลู่ซันแล้วยิ้ม ละครครั้งนี้ เขาทั้งสองเป็นตัวต้นขีด เป่ยเหลียง ทัพอาชาเหล็กสามสิบหมื่นนายนอกด่าน ราษฎรร้อยหมื่นครัวเรือนในด่าน ต่างติดค้างเรื่องประหลาดใจระคนยินดีต่อเป่ยเหลียงอ่อง สีเฟิงเหนียนยกแขนขึ้นปาดเช็ดดวงตา กลด่าเสียงเบาว่าพวกเวรตะไล ชั่วขณะนี้ ทุกคนต่างเอ่ยเป็นเสียงเดียว แม่ทัพใหญ่ โปรดนั่งลง อาจารย์หวังมองฝ่ายบุญบูเต็มโถงประชุม สุดนั่งลงบนธรณีประตู ซาบซึ้งจนตัวสั่น นึกถึงคำพูดติดปากของเจ้านมบางคน เอ่ยพึมพำว่า เป็นทักษะฝีมือ ไม่มีปัญญาตกรางวัล สีเฟิงเหนียนในตอนนี้ องอาจห้าวหาญอย่างไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะตอนต่อสู้กับทั่วป่าผูซา หรือตอนดวลหนึ่งต่อสองที่จุดพักม้าเซี่ยมาเหวย เห็นเพียงเขาผายมือ สะบัดชายแขนเสื้อกว้างแล้วนั่งบนเก้าอี้ เอ่ยเสียงกังวานว่า นั่ง